ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดตค่ะ
มาถึงช่วง Speed Choice หรือว่าช่วงหยุดความสัมพันธ์ สิบห้า วินาที ใช้ให้คุ้มนะครับ ผมคุยกับหนุ่มๆของคุณให้ครบทั้ง สาม คน เราถามเขาได้ เขาก็ถามเราได้ก็ถามตอบกันไปอย่างรวดเร็ว
น่ารัก
วนสามรอบตั้งแต่พี่หนูเล็กจนถึงพี่ฮายวนสามครั้งนะครับเก้าอี้จะหมุนอัตโนมัติ หลังจากนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะหยุดความสัมพันธ์กับใคร
ค่ะ
ทีมแรกครับ ทีมหนูเล็กครับ ขอเชิญคุณพาย คุณภูและคุณฟิลครับ
ต่อไปค่ะทีมหญิงแย้ค่ะ ขอเชิญคุณยูลิส คุณขอนไม้และคุณก้องค่ะ
และทีมคุณเบนนะครับ คุณแจ็ค คุณโอม และคุณเฟอร์กี้ครับ
โอ้โห สุดท้ายค่ะ ทีมพี่ฮายขอเชิญคุณทีม คุณบัมและคุณแบงค์ค่ะ
สิบห้า วินาทีนะครับหนุ่มๆครับเราก็คุยแล้วก็ถามเขาได้เหมือนกันนะครับ ถามตอบกันอย่างเร็วนะครับ Jack, we're gonna give you fifteen seconds to communicate with the choice. You also can ask them question if you want to. Well, choose your question and answer wisely and hope that you're still in the game. เอาล่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ พร้อมเริ่มครับ
สวัสดีครับ ชอบเที่ยววัดไหมครับ
ชอบค่ะ ชอบทำบุญ ชอบดอกไม้ปะ
ชอบครับผม
ดอกไม้อะไรอ่ะ
ดอกไม้อะไรก็ได้ที่อยู่กับพี่ที่หนูเล็กครับผม
เอ้ย
ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ไหมครับ
ไม่ชอบกลัวความเร็วอ่ะ
อ๋อ ขี่กับผมได้นะครับ ผมคนบิดให้
สวัสดีครับ
เป็นทีมชาติปะคะ
ครับผมอดีตครับผม
เป็นอดีตทีมชาติแล้วตอนนี้ไปทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้เป็นนายแบบแล้วก็เรียนอยู่ครับผม
ค่ะ
ชอบไปเที่ยวทะเลไหมครับ
ชอบค่ะ
ครับผมก็ชอบเหมือนกันครับเวลาพี่หญิงแย้ไปด้วยกัน
เขินว่ะ ถามไม่ออกแล้วเนี่ย
พี่หญิงแย้ครับชอบทานอาหารญี่ปุ่นไหมครับ
ชอบค่ะ
ครับ
Hi.
You like cinema?
Yes, I like. I was uh what do sport do you like?
Uh, football and basketball.
Oh, okay.
Yeah.
And Thai food? What Thai food?
Uh, chicken pad thai.
Okay.
พี่ฮายชอบทำบุญไหมครับ
พี่ชอบทำบุญมากค่ะ
พี่ฮายเมื่อยบ่อยไหมครับ
มากเลย
แต่ผมนวดได้ทุกท่าเลยนะครับผม
พี่จริงเปล่า พี่เป็นคนใส่ส้นสูงเมื่อยทั้งตัว
ได้ครับท่าอะไรครับผมก็จัดให้ได้หมดครับผม
และชอบทำบุญไหม
ชอบครับผม
ชอบปล่อยปลาไหม
ชอบครับชอบทุกอย่างเลยครับ
ถึงผมจะหล่อไม่มากแต่เป็นของหายากที่น่าครอบครองนะครับ
อีทชอบกินข้าวกับอะไร
อะไรก็ได้พี่กินได้หมดอ่ะพี่หนูเล็กก็กินได้
ชอบกินหนอนป่ะชอบกินหนอนป่ะ
ก็จิกได้นะ ชอบเที่ยวงานวัดไหมครับ
อะไรนะ
ชอบเที่ยวงานวัดไหมครับ
ก็ชอบไป
ดีครับ
ทำไมมา The Choice อะคะ
อ่าอยากมาให้อยากให้ผู้หญิงเลือกบ้างฮะ
เราเราเลือกไปนี่เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันเนาะ
เดี๋ยวพาไปกลับมอพี่บรรยากาศดีมากที่ทับแก้วอะพี่
อ๋อที่ทับแก้วมีอะไรกินบ้าง
ครับ
ที่ทับแก้วมีอะไรกินบ้าง
คุณแม่ชอบทานกาแฟไหมครับ
เออเป็นคนทานกาแฟไม่ได้ค่ะ
อ๋อคิดว่า
แล้วนี่ไปชอบเที่ยวไหนบ้างคะ
อ่าเป็นชอบเที่ยวภูเขาครับผม
อ๋อ
เพราะว่าเห็นแล้วสบายตาต้องมาไปด้วยกันนะครับ
ได้ค่ะเออพูดอะไรไม่ออกเลยแล้วชอบไปทะเลไหมคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เล็บสวยจังคุณแม่
อยากทำอย่างนี้ไหม
ชอบทำไหมคะ
ฮะ
อยากทำคุณแม่ชอบทำเล็บไหมคะ
ชอบ
หนูชอบมากเลย
เหรอแล้วแล้วทำเล็บเป็นไหม
ทำเป็นค่ะ
ทำให้คุณแม่ได้ไหม
ได้ค่ะชอบมาก
แล้วแต่งตัวได้ไหมทำผมได้ไหม
แต่งตัวได้ ทำผมได้เปย์ทุกอย่าง
แต่งหน้าได้ไหม
ยิ่งกว่าค่ะ
ซักชุด
ทุกอย่างได้ค่ะ
พี่หนูเล็กชอบผู้ชายตลกไหมครับ
ชอบค่ะ
โอ้แหลมเลยผมนี่ชอบมากผู้หญิงตลกนี่
แต่ว่าแต่ว่าชอบไปทะเลด้วยชอบไปทะเลหรือเปล่า
ชอบไปครับผม
ถ้าหากว่าจะพาไปทะเลไปที่ไหนดี
ผมว่านะไปที่ไหนก็ได้ที่มีพี่หนูเล็กกับผมโอเคหมดเลย
เคยไปเที่ยวจังหวัดอยุธยาไหมครับ
เคยค่ะ
เออฮะชอบไหว้พระไหมครับผม
ชอบค่ะ
ครับแล้วก็ชอบเที่ยวทะเลไหมครับ
ชอบค่ะ
ครับไปด้วยกันไหมครับ
ไปค่ะ
พี่เบนซ์กินเก่งไหมครับ
อ๋อทานเยอะมากเลยค่ะ
ถ้าพี่อยากกินให้กินกุ้งแต่ถ้าอยากสะดุ้งให้กินผมนะครับพี่เบนซ์พี่เบนซ์ทำงานพี่เบนซ์ทำงานหนักเหนื่อยไหมครับ
เอาเหนื่อยค่ะ
พี่จะหายเหนื่อยครับถ้ามีผมถ้าใช้นามสกุลผมเพราะนามสกุลผม power ครับ
ว้าตายไปเลย
สวัสดีครับพี่ไอ้ทุกวันนี้ทำงานเหนื่อยไหมครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ทำงานเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะ
ต้องให้ผมไปดูแลครับผมชอบดูแล take care ครับผม
take care ได้ทุกเรื่องเลยเหรอ
ทุกเรื่องครับทุกอย่าง
พี่ชอบพี่ไอไม่ชอบกินกาแฟ
ไม่เป็นไรครับผมพาดื่มน้ำเปล่าก็ได้ครับสุขภาพดีครับผม
พี่ไอชอบเล่นฟิตเนส
อ๋อดีเลยครับ
สอนได้ไหม
ได้ครับ
อ้าวขอเสียงปรบมือให้ The Choice และหนุ่มๆด้วยครับ
เขาก็ดิวกันเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าพี่หนูเล็กจะหยุดความสัมพันธ์กับใครขอเชิญคุณพายคุณภูและคุณฟิลครับอ้าวใครครับที่จะหยุดความสัมพันธ์ด้วยในสามหนุ่มนี้
คนกลางอ่ะ
หยุดความสัมพันธ์กับคุณภูอ้าวฟิลลงก่อนนะครับพายลงก่อน
ทำไมอ่ะ
ทำไมอยู่ความสัมพันธ์กับคุณภูล่ะฮะ
คือหนูเล็กเป็นคนบ้า
เออ
คนบ้าไม่อยากอยู่กับคนบ้า
เขาว่าคุณเป็นคนบ้าเขาไม่อยากอยู่กับคนบ้าเพราะเขาเป็นคนบ้าเหมือนกัน
มันบ้าเหมือนกันแต่มันก็อยู่กันนานนะครับ
เออ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
หนุ่มมาเซอร์ค่ะคนนี้เนี่ยเขาเป็นทั้งนายแบบแล้วก็ตากล้องมืออาชีพนะคะมีสาวๆหันมาสองสองคนเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าเราเลือกใครในสองคนนี้
เลือกพี่หนูเล็ก
ฝากอะไรถึงพี่หนูเล็กหน่อยค่ะ
พี่หนูเล็กครับ มีดบาดก็ว่าเสียวแต่ถ้าพี่โดนผมทีเดียวเนี่ยเสียวไว้จนมันตายนะครับ
ทีมต่อไปค่ะทีมหญิงแย้ขอเชิญคุณยูลิสคุณขอนไม้และคุณก้องค่ะ
ใครที่คุณจะอยู่ความสัมพันธ์ด้วยสามหนุ่มนี้ครับ
ขอนไม้ค่ะ
เชิญคุณยูริสและคุณก้องเชิญค่ะขอนไม้อยู่ก่อนทำไม
ไม่ไปเขาไม่ไปทับแก้ว
ไม่ใช่ก็บอกว่าจะไม่เอาแต่แรกแล้วว่าก็ผมยาวบอกให้ไปตัดก็ไม่ไป
เออ
เขาฝังใจ
มีอะไรจะบอกคุณแย้ไหม
แล้วผู้หญิงเขาเลือกแล้วผู้ชายอย่างเราก็ยอมรับได้ฮะ
โอ้แมนว่ะเชิญค่ะ
โอ้โถโถโถ
หนุ่มมาเซอร์ผู้รักในเสียงดนตรีนะคะไม่ธรรมดาเขาก็มีสาวๆหันมาเหมือนกันในรอบ Speed Choice เราคุยอะไรกับหญิงแย้บ้างคะ
ที่เขาถามว่าทำไมถึงมารายการนี้
อ๋อแล้วเราบอกว่า
บอกว่าก็อยากให้ผู้หญิงเลือกบ้าง
คือเราเลือกผู้เราเลือกผู้หญิงมาเยอะแล้วอย่างเงี้ยเหรอฝากอะไรถึงหญิงแย้หน่อยค่ะ
ฝากถึงหญิงแย้นะครับจุดเด่นไม่ได้อยู่ที่หน้าตาแต่จุดล้ำค่าอยู่ที่ใต้สะดือฮะ
อ่ะทีมน้องเบนซ์
ค่ะ
แจ็คโอและเฟอร์กี้ครับ
ยากมากอ่ะ
อ้าวสามหนุ่มคนไหนเนี่ยมันน่าเสียดายหมดเลย
จริงสิใครดี
เอาคุณแจ็คละกันค่ะ
คุณแจ็ค
คุณแจ็คครับ
เชิญค่ะ
เชิญลงก่อนครับ
ทำไมล่ะวาย
ทำไมถึงอยู่ความสัมพันธ์กับคุณแจ็ค
กลัวเขาแบบว่าดูเขาเขินๆอะไรอย่างเงี้ย
She chose to end the relationship with you now because she feel that you're quite shy. Before you go, is there anything you wanna say to คุณเบน to the choice?
Maybe next time.
เอาไว้โอกาสหน้าเผื่อจะดีขึ้น Thank you so much.
Thank you so much ค่ะแจ็ค
Thank you. Thank you.
หนุ่มอิตาลีขี้อายมานั่งอยู่ข้างๆดิฉันแล้วนะคะไม่เคยดีใจที่ใครตกรอบขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิตเดี๋ยวเก็บอารมณ์ก่อนโอเค so uh, who is your team?
Ben.
Ben. So why why did you choose her?
Uh, she was looking beautiful.
Say something to her.
Uh, it's okay. I will choose her.
สุดท้าย
ทีมคุณแม่ค่ะขอเชิญคุณทีมคุณบัมและคุณแบงค์ค่ะ
อ่ะคนไหนครับคุณแม่
คุณแม่หยุดความสัมพันธ์กับใครดี
อ่ะ คุณแบงค์ลงครับ ทำไมล่ะวันนี้วันนี้ไม่เอาลูกสาวกลับบ้านด้วยเหรอครับ
ลูกสาวเยอะมากไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ได้ไปวันนี้เดี๋ยวไปอยู่บ้านคุณแม่
อ๋อได้ค่ะคุณแม่ไม่เป็นไรค่ะแม่ก็คือแม่ค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ แม่ก็อยากจะแบบว่าชิมอะไรบ้าง
หนุ่มนักร้องลูกทุ่งขี้อ้อนในตาหวานซึ้งมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะสาวค่ะขอสาวเลยได้ไหม
ลูกสาวเหรอ
ใช่ค่ะ
ยังไงล่ะแล้วไปหลอกใครเขาล่ะ
ไปหลอกแม่ฮายไว้
ฝากอะไรถึงคุณแม่หน่อยดีกว่าค่ะ
ก็อยากจะฝากแม่ฮายนะคะว่าเข้าใจค่ะว่าวันนี้คุณแม่มาหาผู้ไม่ได้มาหาลูกสาวแต่ก็ถ้าวันหนึ่งคุณแม่ปวดร้าวลูกสาวจะคอยปลอบใจนะคะ
สังเกตดูนะว่าเวลาช้อยเป็นผู้หญิงมาเนี่ยเขาจะตัดสินใจกันง่ายกว่า
ไวกว่า
ไวกว่าคือเขาเด็ดไงเขารู้ว่าอะไรที่เขาจะเก็บไว้อะไรที่เขาจะไม่ไปต่อ
แต่
แต่พอเป็นผู้ชายนี่โอ้โหกว่าจะเลือกได้
แย่
เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะดูง่ายต้องดูที่คำตอบแล้วล่ะนะว่าในช่วงหน้าเขาจะตอบกันได้ดีขนาดไหนและใครที่จะได้ไปเดทกับ The Choice ของเราสักครู่เดียวครับ
Mono twenty-nine Motion Non-Stop Channel.